สวัสดีผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปที่แล้วที่พาซีนะผมพาดูวิธีการขึ้นโครงฝ้าไปเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็จะพานะผมมาดูวิธีการขึ้นโครงฝ้าต่างระดับบ้านทำยังไงก็มาดูกันเลยครับ นี่นะผมจะเป็นโครงฝ้าต่างระดับคือข้างบนจะสูงนะผมแล้วข้างล่างจะต่ำเราจะจบการยังไงนะครับผมอันนี้นะครับผมใช้เป็นเลเซอร์นะครับผมช่วยในการตั้งนะครับผมนี่นะครับผมตั้งเวลาเรายิงตัวโครงฝ้าที่ระดับต่ำกว่าเราจะทำการปล่อยให้ซอยนะครับผมเลยมาก่อนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเห็นไหมพี่นุ้ยว่ามันจะมีเส้นสีเขียวนะครับผมดูที่เส้นฉากนะครับผมเห็นไหมจะมีเส้นสีเขียวอยู่นะครับ เราทำการยิงซีไลน์หรือเมนนะครับผมเนี่ยให้ติดกับเส้นนะครับผมแบบนี้นะครับผมแล้วข้างบนนะครับผมเราจะใช้ฉากแบบนี้นะครับผมให้พี่โด่งขึ้นนะครับผมพี่โด่งขึ้นนะครับผมแบบนี้
อ่ะ
นี่นะครับผมจะจับให้ได้เส้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการยิงนะครับผม นี่นะครับผมมันจะได้เป็นระดับแนวที่ปิดนะครับผมหรือแนว step หักลง90นะครับผมแบบนี้
และที่เลยมานี่เดี๋ยวหักขึ้นเหรอพี่กด
เดี๋ยวตัดออกครับผม เดี๋ยวเราทำการดีดเตานะครับผมให้เห็นชัดนะครับผมในการตัดมันจะได้ตัดได้ง่ายขึ้นนะครับผมหลังจากที่ทำการใส่นะครับผมฉาบข้างบนเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรูปร่างนะครับผมเดี๋ยวเราทำการตัดนะครับผมเศษซีไลน์เนี่ยประคองนะครับผม
จะเห็นเป็นชั้นมากขึ้นใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผม
อ่ะตัดเลยเอ้ยดีดนั่น
ผมหลังจากที่ทำการตัดเสร็จแล้วผมเห็นไหม step ของเรานะผมคือฝ้าต่างระดับของเราก็เริ่มจะมีรูปร่างขึ้นมาแล้วนะผมนี่อันนี้เราก็ทำการตัดนะผมแบบนี้ พอผมใช้เป็น นี่ครับซีไลน์กับฉากนะผมมันก็เลยต้องทำแบบนี้นะผมเพื่อที่เวลานั้นนะครับใส่มันจะลักษณะแบบนี้พี่น้อยดูนะดูหน้านะครับผมนะ นี่นะครับผมนี่จะอยู่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมตรงกันเป๊ะๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ตลับเมตรนะผมในการเช็คนะครับผมว่าระยะที่เราเช็คไว้27เซนได้ไหมนะครับผมนี่ นะครับผมแบบนี้นะครับผมได้ผู้ทำการยิงเลยนะครับผมแบบนี้ทำการใช้ตลับเมตรนะครับผมเช็คนะครับผมระยะที่เราได้นะครับผมเนี่ย โอเคนะครับผมได้ผู้ทำการยิงยึดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับผมยิงยึดหัวท้ายหัวท้ายแล้วผมเพื่อความแข็งแรงนะครับผมเวลานั้นรอแผ่นมาประกบก็ จะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมแบบนี้นะครับ
พี่กดแต่ถ้าเวลายิงแผ่นเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นชัดมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับผมว่าเป็น โครงฝ้าที่ต่างระดับนะผมเพราะว่าอันนี้เจ้าของครับผมเขาต้องการที่จะโป่งนะครับผมแต่อันเนี้ยเราจะโป่งให้ไม่ได้เนื่องจากว่า ขอบผนังของเรานั้นมันไม่พอนะครับที่จะทำการจบงานนะครับผมก็อันนี้นะผมวิธีการแก้ปัญหาหรือการขึ้นโครงฝ้าต่างระดับนะครับผมก็ สำหรับ FC หรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมชอบคลิปวิดีโอในการทำนะครับผมโครงฝ้าต่างระดับแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมอ้ออย่าลืมนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามให้กับพี่โด่งนะครับผมในช่อง
เซียนโด่งเกมซิ่งครับ
สำหรับคลิปนี้ก็นะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ